สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้เวลาทำความสะอาดคอกหมูกันจ้า เนื่องด้วยคอกหมูของเรานะจ๊ะไม่มีปั๊มน้ำครั้งที่มีการทำความสะอาดคอกเราจะใช้พลั่วตักแบบนี้เลยการตักมูลน้องหมูออกไปหมักด้านนอกคอกแบบนี้เลยค่ะสำหรับการทำความสะอาดคอกหมูที่ไม่มีปั๊มน้ำนะจ๊ะเราจะทำความสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ทุก เป็น
พอตักมูลน้องหมูเสร็จเราก็จะใส่ อี เอ็ม หมักทันทีค่ะการใส่
ค่ะ
อี เอ็ม หมักมูลน้องหมูจะทำให้ลดกลิ่นด้วยนะจ๊ะและสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้ด้วย
และ
ใส่สวนพืชผักผลไม้หรือพริกที่เราปลูกเอาไว้นี้ภารกิจของเรามีทั้งหมดห้าคอกด้วยกันจ้า
วัน
ลุยกันยาวๆเลยภาพมาที่น้องหมูนะคะกำลังออกมาวิ่งเล่นน้ำฝนค่ะทุกคน
ตัด
ซึ่งวันนี้ฝนตกหนักมาก
ซึ่ง
หนักจนน้ำขังเลยทีเดียว ลืมบอกไปค่ะทุกคนวันนี้พี่ช้างเป็นตากล้องให้ด้วย พี่ช้างบอกว่าวันนี้ไม่ขอออกกล้องนะ แต่งตัวไม่สวย จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะพยายามทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่ช้างทำงานหนักมาก วันนี้ก็เลยขอลงมือใช้เดี่ยวไปเลย การทำความสะอาดคอกหมูแม่พันธุ์นะจ๊ะ เราจะทำแบ่งครึ่งแบบนี้เลยจ้า เมื่อกี้ทำไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเหลือฝั่งขวามือค่ะทุกคน ไม้ไผ่ที่เห็นยาวๆนี้นะจ๊ะ เป็นส่วนของน้องไก่ค่ะทุกคน ตอนกลางคืนน้องไก่ก็จะมานอนตรงนี้ ทำให้คอกหมูบ้านนาของเรามีทั้งปุ๋ยน้องหมูและน้องไก่ทีเดียว ได้เวลาแกล้งน้องหมูแล้วจ้า พึบยังไม่ขยับอีก อ่ะไปและพอได้ต้นกล้วยเล็กๆกินนะคะ น้องหมูก็ไม่สนใจเราเลย น้องหมูชอบต้นกล้วยมากๆส่วนใหญ่มูลของน้องหมูนะจ๊ะจะแห้งเร็วมากเลย และที่สำคัญไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยจ้า เพราะเรามีเคล็ดลับสำคัญนั่นก็คือใส่ อี เอ็ม ให้น้องหมูได้ดื่ม แล้วก็นำมารดคอกสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ลืม
แต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกแบบนี้ให้ลด อี เอ็ม วันเว้นวันเลยจ้า สำหรับใครที่อยากทำ อี เอ็ม เอง ให้ย้อนไปดูคลิปได้เลยนะจ๊ะ สอนวิธีการทำ อี เอ็ม เองได้ ประหยัดต้นทุนอีกด้วยทำการตักมูลน้องหมูเสร็จไปแล้วสองคอกเหลืออีกสามคอกค่ะทุกคน หลายคนสังเกตว่าเอ๊ะลักษณะหมูแบบนี้ทำไมแปลกๆลักษณะหูปลกตัวยาวๆสีแดงๆแบบนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าพันธุ์แลนเรดเป็นสายพันธุ์จากสมเด็จนะคะผสมน้ำเชื้อพ่อขุขันธ์เราตั้งใจจะผลิตหมูแม่พันธุ์เลือดร้อยค่ะทุกคนทั้งห้าตัวนี้เป็นตัวเมียทั้งหมดเลย
นะ จ้า
และตอนนี้ค่ะทุกคนเราทำความสะอาดครบทั้งห้าคอกแล้วได้เวลามานั่งเล่นกับน้องหมูแล้วจ้าแต่ก่อนอื่นขอล้างมือก่อนนะส่วนน้องหมูก็ไม่เคยจะสนใจเราเลยค่ะทุกคนเดินหนีทุกครั้งไหนลองแกล้งดูหน่อยสิ
แล้ว ตัว
อ้วนๆตุ้ยนุ้ยมากๆเลยสำหรับการทำความสะอาดน้องหมูคอกไม้ยูคาแบบนี้นะคะทุกคนถ้าเราเลี้ยงน้องหมูไม่เยอะประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวเราก็สามารถใช้พลั่วตักมูลน้องหมูออกได้ง่ายๆหรือสวนของใครสามารถติดตั้งปั๊มน้ำได้ก็ง่ายเลยทำความสะอาดวันละครั้งสองครั้งก็ยังได้เลยค่ะทุกคนนี้ขอตัวไปแกล้งน้องหมูก่อนนะจ๊ะ
เอา ตอน นี่คือผู้กล้าหาญ เหลือตัวเดียวนะผู้กล้าหาญ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้าบ๊ายบาย